สวัสดีครับ ก็ พอดี ได้ดูรีวิว แล้วก็ตัวอย่างภาพยนตร์ เรื่องท็อปกัน ก็เลยจะมาคุยนิดนึงครับ ผมว่านะ F18 อ่ะมันบินท่างูเห่าไม่ได้ครับ แล้วมันก็ไม่เคยมีการพิสูจน์เลยว่ามันบินได้ครับมันก็คงบินไม่ได้นั่นแหละครับ ก็มันเป็นหนังนะครับก็อย่างที่บอกครับมันเป็นหนังอย่าไปเชื่ออะไรกับหนังมาก ก็จะมาพูดว่าเครื่องบินที่พิสูจน์แล้วว่าบินท่างูเห่าได้นะครับ คือซาบ35กับมิก21นะครับบินได้พร้อมๆกันนะครับคือเมื่อปี1955นะครับ จากนั้นก็เป็นมิก29ซู27แล้วก็ซู57ล่าสุดนะครับนอกนั้น บินไม่ได้นะครับ F16 บินไม่ได้นะครับ F5 บินไม่ได้นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้า คุณเอาเครื่องบินที่บินท่างูเห่าไม่ได้ไปบินท่างูเห่า ก็ เครื่องมันจะแตกเป็นชิ้นๆนะครับ คือมันบินมาอย่างนี้นะท่างูเห่าก็คือบินมาอย่างนี้นะแล้วมันก็จะ เอาตูดชี้ฟ้าเอาหัวเอาตูดลงพื้นเอาหัวขึ้นแบบนี้เอาบินมาตืดแล้วก็มาแบบนี้แล้วก็กลับไปใหม่นะอย่างนี้นะครับ ผลมันคืออะไรครับมันคือแรงต้านที่มหาศาลเลยครับ เหมือนเราเบรกอะถ้าเราเบรกรถเนี่ยหัวก็ทิ่มใช่ไหมครับอันนี้แรงต้านมันแบบ คือหลาย G อะครับ เกิน 15G อะ เครื่องมันทนไม่ได้ครับเครื่องบินมันทนได้ประมาณ 12-13G เป็นอย่างมากนะครับ อันนี้มันจะแบบเกิน 15G อะครับเครื่องทั่วไปมันทนไม่ได้ ปีกป่งปีกมันก็บรรลัยหมดนะครับ แล้วมันก็ ไอการบินท่างูเห่าเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีใครบินหรอกครับเพราะว่า มันจะเกิดผลอย่างหนึ่งครับ คือนักบินอาจจะขี้แตกได้ครับ ซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องสวยงามนักนะครับถ้า คุณบินท่างูเห่าเนี่ยคุณก็อาจจะเสี่ยงกับการกั้นขี้ไม่อยู่ขี้ก็ทะลักลงมาใส่ G สูตรแล้วคุณลองคิดดูสิครับว่า G สูตรแม่งชุดละเท่าไหร่และการที่จะต้องมาซัก G สูตรเนี่ย แม่งจะเป็นเรื่องนรกขนาดไหน แต่ก็นั่นแหละครับมันก็ในเวลาจำเป็นมันก็อาจจะจำเป็นแต่จริงๆก็ไม่มีความจำเป็นนะครับคือถ้าจะบินท่างูเห่าเนี่ยคุณจะต้อง ขมิบ รูทวารหนักให้ดีเลยครับเพราะถ้างั้นขี้อาจจะทะลักได้ครับคือคุณคิดดูนะว่าแรง G อ่ะมันมหาศาลน่ะเรา ในท้องเนี่ยมันจะถูกดันลงไปถูกดึงลงไปอยู่ข้างล่างอ่ะแล้ว ขี้อ่ะครับอุจจาระอ่ะครับมันก็ทะลักได้นะครับ ด้วยแรง G แบบ มากๆเนี่ยคือ เดี๋ยวมือเนี่ยคนที่แข็งแรงเนี่ยมันก็ยกมือไม่ได้ครับต้านแรง G ไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันจะมีน้ำหนักเนี่ยสมมติว่า 9G ก็มีน้ำหนักมากขึ้นถึง 9 เท่าอ่ะนะ คุณลองคิดดูว่าแรงที่มันกดลงไปเนี่ยแล้ว 15G อย่างเงี้ย มันเป็นหนังครับสรุปว่ามันเป็นหนังแล้วกันมันเป็นหนังอ่ะ เราอย่าไปคิดอะไรมากครับก็ดูเอาสนุกสนุกนางเอกก็แก่แล้วนะครับนางเอกคือเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่ก็แก่แล้วแต่ว่าก็ยังสวยอยู่ครับก็สวยแบบแก่ๆครับ มันก็ดีกว่าก็ไม่ค่อยทำหน้าทำไม่ค่อยน่าเกลียดอ่ะก็คงทำอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าหน้าก็ยังไม่ค่อยน่าเกลียดอ่ะ ไม่ใช่แบบแก่แล้วทำหน้าเป็นหน้าตึงอะไรแบบนี้มันโคตรน่าเกลียดเลย แต่นางเอกคนแรกเนี่ยจากภาคแรกนี่คงมาแสดงเป็นนางเอกไม่ได้นะครับแต่อาจจะมาแสดงเป็นยายพระเอกได้เลยนะ คือคนเราเนี่ยผู้ชายมันแก่แล้วมันดูหล่อแต่ผู้หญิงแก่แล้วมันก็แก่ครับ แล้วยิ่งถ้าปล่อยตัวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนางเอกภาคแรกไปก็เลยต้องเอาเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่มาแสดงอันนี้ไม่ได้มารีวิวหนังนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟังว่าคือเรื่องจริงๆคือจะมาเล่าว่า ผมไม่เชื่อเลยว่า F18 อ่ะบินท่างูเห่าได้แบบในหนังครับ แล้วมันก็ไม่มีเหตุอะไรที่มันจะต้องบินแบบนั้นนะครับคือ ไอการรบของสมัยใหม่เนี่ย มันไม่ใช่สมัยที่มัสแตงสู้กับเมสเซอร์สมิธนะครับ มันพ้นยุคนั้นมานานแล้ว การรบทางเครื่องบินสมัยใหม่นี่คือมันยิงก่อนเห็นนะครับเรดาร์มันจับได้มันยิงเลยมันไม่ใช่มาต้องมาบินแล้วมาท่างูหงงูเห่าอะไรนะครับไม่มันไม่ต้องนะ ก็มันเป็นหนังนะครับสรุปผมก็พูดหลายทีแล้วว่ามันหนังก็คือหนังนะครับ เอาละครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ